สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ VR Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันทหารผ่านศึก กระทรวงกลาโหมเชิดชูเกียรติเหล่าทหารหาญทหารผ่านศึกทุกนาย ที่เสียสละเพื่อประชาชนและประเทศชาติ ติดตามจากรายงานค่ะ
ในทุกสถานการณ์ความขัดแย้งที่ประเทศไทยได้ส่งกองกำลังเข้าร่วมรบเพื่อความสงบสุขของมวลมนุษยชาติตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนับตั้งแต่สมรภูมิการรบในสงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามกรณีพิพาทอินโดจีนสงครามมหาเอเชียบูรพาและสงครามเกาหลีรวมถึงการปฏิบัติการต่างๆภายในประเทศอาทิการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การปฏิบัติตามแผนป้องกันประเทศตลอดจนในยามปกติทหารยังทำหน้าที่ในการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคงการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติและภัยธรรมชาติในทุกพื้นที่ของประเทศส่งผลให้ประเทศไทยสามารถดำรงไว้ซึ่งเอกราชอธิปไตยและเกียรติภูมิของชาติในเวทีระหว่างประเทศได้เสมอมาสิ่งเหล่านี้ล้วนได้มาจากการเสียสละชีวิตเลือดเนื้อและอวัยวะร่างกายของวีรบุรุษทหารหาญ เพื่อให้เหล่าทหารหาญที่ผ่านการปฏิบัติหน้าที่อันเป็นความภาคภูมิใจได้รับการดูแลและการเชิดชูอย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรีรัฐบาลโดยกระทรวงกลาโหมจึงได้มีการจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขึ้นเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2491 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยทรงมีพระราชดำรัสเมื่อ 23 มกราคม 2533 ว่า องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเป็นหน่วยงานทำหน้าที่สงเคราะห์ทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกและทหารนอกประจำการตลอดจนทหารตำรวจและพลเรือนที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันประเทศเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นสามารถดำรงชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขและได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะวีรบุรุษทหารผ่านศึก และเพื่อเป็นการสนองตอบต่อพระราชดำรัสดังกล่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะนายกสภาทหารผ่านศึกได้กรุณามอบนโยบายให้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกยกระดับการให้การช่วยเหลือดูแลทหารผ่านศึกและครอบครัวอย่างเต็มความสามารถครอบคลุมการดำเนินการจำนวน 6 ด้านทั้งนี้ได้ดำเนินการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาเพื่อเป็นต้นแบบให้กับทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกให้ครอบคลุมทุกเขตพื้นที่รับผิดชอบ การสร้างบ้านพักอาศัยให้แก่ทหารผ่านศึกผู้ยากไร้ ตลอดจนทหารผ่านศึกที่พิการ ทุพพลภาพจากการรบ และการเปิดรับบริจาคเข้ากองทุนเพื่อช่วยเหลือทหารผ่านศึก รวมทั้งช่วยเหลือเมื่อประสบภัยต่างๆ จากสถานการณ์ความมั่นคงที่เปลี่ยนแปลงไป ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ ความเจริญก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี ทำให้ทุกประเทศทั่วโลกต้องเผชิญกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ และส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในทุกมิติ ทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม รวมทั้งภัยคุกคามแบบดั้งเดิม ซึ่งยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ดังนั้น กระทรวงกลาโหมจึงต้องเตรียมความพร้อมในการเผชิญกับภัยคุกคามในทุกรูปแบบ โดยยังคงมีความจำเป็นในการส่งกำลังทหารไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ต่างๆ เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาสำคัญในทุกมิติได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปี ซึ่งเป็นวันทหารผ่านศึก จึงเป็นโอกาสที่ประชาชนชาวไทยทุกคน จะได้แสดงความระลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญเสียสละของบรรพบุรุษ และเหล่าทหารหาญที่ผ่านการรบในทุกสมรภูมิทำให้ประเทศไทยมีความเป็นเอกราช มีเกียรติภูมิและศักดิ์ศรี ได้รับการยอมรับในเวทีระหว่างประเทศ ตลอดจนประชาชนชาวไทยทุกคน ได้มีผืนแผ่นดินอยู่อาศัยอย่างปกติสุขตราบเท่าทุกวันนี้ ซึ่งในส่วนของกระทรวงกลาโหม โดยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก จะได้ดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาการสงเคราะห์ทหารผ่านศึกด้วยความมุ่งมั่น ในการให้การช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัว ให้บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม อันจะเป็นการเชิดชูเกียรติทหารกล้า ให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข มีเกียรติและศักดิ์ศรี สมกับที่ได้เสียสละชีวิต เลือดเนื้อ และอวัยวะร่างกายในการปกป้องประเทศชาติด้วยความกล้าหาญตลอดมา
เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อาณาทร
แม่ทัพภาคที่ 1 ตรวจเยี่ยมหน่วยขึ้นตรงติดตามผลการปฏิบัติงานและภารกิจที่สำคัญ ตลอดจนให้กำลังใจกำลังพลในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและฉะเชิงเทรา พลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่ 1 พร้อมคณะ ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองบัญชาการช่วยรบที่ 1 พร้อมฟังบรรยายสรุปด้านการส่งกำลังบำรุง สิ่งอุปกรณ์แก่หน่วยรบ ซึ่งประจำการตามแนวชายแดนพื้นที่รับผิดชอบกองทัพภาคที่ 1 และการร่วมบูรณาการหน่วยงานท้องถิ่น ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการระบาดของโควิด -19 ในการเข้ารับซื้อผลผลิตพืชไร่มาประกอบเลี้ยง แม่ทัพภาคที่ 1 ได้ชื่นชมความมีระเบียบวินัยของกำลังพล และการพัฒนาของหน่วยที่ดีขึ้นตามลำดับ โดยให้ผู้บังคับหน่วยเป็นแบบอย่างดูแลเอาใจใส่กำลังพลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี นอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจร บชร.1 ด้วย ต่อมาแม่ทัพภาคที่ 1 ได้ติดตามการปฏิบัติงานของกองพลทหารราบที่ 11 จังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีพลตรีธวัชชัยตั้งพิทักษ์กุลผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 11 และคณะนายทหารให้การต้อนรับ แม่ทัพภาคที่ 1 ได้มอบนโยบายในด้านการข่าวงานมวลชนและการป้องกันประเทศที่ต้องเดินหน้าไปควบคู่กันโดยเฉพาะการสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายที่ถือเป็นภารกิจที่ต้องช่วยกันดูแล ในการนี้ยังได้เยี่ยมชมพร้อมมอบนโยบายในการปฏิบัติงานให้กับกำลังพลภายในอาคารมอเตอร์พูลโรงจอดสไตรเกอร์พร้อมถ่ายทอดสัญญาณภาพมายังอาคารมหาเจษฎาบดินทร์เพื่อให้กำลังพลทุกนายได้รับทราบก่อนที่จะมอบเป้สนามจำนวน 1,000 ใบให้กับกองพลทหารราบที่ 11 เพื่อให้กำลังพลได้นำไปใช้ในการปฏิบัติภารกิจของกองทัพอีกด้วย จากนั้นแม่ทัพภาคที่ 1 เดินทางต่อไปยังมณฑลทหารบกที่ 14 ติดตามการปฏิบัติงานที่สำคัญด้านการบรรเทาสาธารณภัยการรักษาความมั่นคงภายในพื้นที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดชลบุรีและระยองโดยเฉพาะเหตุพิบัติภัยท่อส่งน้ำมันดิบรั่วกลางทะเลระยองและได้เข้าร่วมสังเกตการณ์เตรียมพร้อมสนับสนุนภารกิจกู้ภัยของหน่วยหลักกองทัพเรือ โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่ 1 ได้มอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษาและรถจักรยานในโครงการจักรยานสานฝันปันสุขให้กับนักเรียนโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดชลบุรีด้วย แม่ทัพภาคที่ 4 ลงพื้นที่จุดตรวจด่านตรวจประชาชนในเขตเทศบาลนครยะลาเพื่อสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยให้กับประชาชน พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 พร้อมด้วยพลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจด่านตรวจประชาชนในจังหวัดยะลาโดยพูดคุยและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลในการปฏิบัติงานรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนพร้อมกล่าวให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานตลอดจนนำข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีรวมถึงผู้บัญชาการทหารบกมากำชับถึงการบูรณาการทุกภาคส่วนอย่างครอบคลุมให้รู้จักการปรับเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติงานในกลไกต่างๆให้เกิดความมั่นใจในความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น พร้อมเน้นย้ำให้ถอดบทเรียนจากสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ผู้ประกอบการบางส่วนค่ะยังคงมีความกังวลในเรื่องความปลอดภัยแต่เมื่อมีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลคุมเข้มมาตรการด้านต่างๆทุกคนต่างคาดว่าสถานการณ์จะดีขึ้น กองทัพบกสนับสนุนอากาศยานฮท145ส่งเสริมขีดความสามารถสำหรับ Air Ambulance หรือปฏิบัติการภารกิจการแพทย์ทางอากาศในการช่วยชีวิตประชาชน ตามที่พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกมีนโยบายในการใช้อากาศยานของกองทัพบกสนับสนุนภารกิจส่งกลับสายแพทย์ทางอากาศเพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถด้านบริการทางการแพทย์ของกองทัพบกในการช่วยชีวิตประชาชนโดยได้สนับสนุนอากาศยานฮท145สำหรับเป็นเฮลิคอปเตอร์พยาบาล Air Ambulance ทั้งนี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเกิดเหตุคนร้ายไม่ทราบชื่อและจำนวนยิงปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ชุดปิดล้อมตรวจค้นหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 45 ในพื้นที่กองร้อยทหารพรานที่ 4506 จังหวัดนราธิวาสทำให้อาสาสมัครทหารพรานธวัชชัยทินกรได้รับบาดเจ็บจำนวน1นาย แม่ทัพภาคที่ 4 ได้พิจารณาการส่งต่อไปรับการรักษาเฉพาะทางด้วยฮท145 จากจังหวัดนราธิวาสไปส่งยังรักษาในโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราช ด้านกองกำลังผาเมืองโดยหน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารม้าที่ 4 ได้ทำการฝึกทบทวนการปฏิบัติภารกิจร่วมกับอากาศยานฮท145 ในการจำลองเหตุการณ์การฝึกลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉินโดยอากาศการจัดทำสนามเฮลิคอปเตอร์ฉุกเฉินทั้งบนถนนพื้นที่ลาดเอียงและพื้นที่วิกฤตต่างๆซึ่งจัดการฝึกแบ่งเป็น2พื้นที่ค่ะได้แก่อำเภอเวียงแหงและอำเภอฝางเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่หน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ได้ฝึกปฏิบัติงานช่วยเหลือประชาชนร่วมกับอากาศยานจริงให้เกิดความเข้าใจและประสบการณ์หากเกิดเหตุการณ์ที่มีผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกลและจำเป็นต้องส่งต่อผู้ป่วยเร่งด่วนก็สามารถให้การสนับสนุนหน่วยงานด้านสาธารณสุขได้ทันที สัปดาห์ดอกป๊อปปี้วานเนื่องในวันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะขอเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมบำรุงขวัญและกำลังใจให้กับทหารผ่านศึกและครอบครัวอุดหนุนการซื้อดอกป๊อปปี้หมดเวลาสำหรับรายการ We Are Soldier ค่ะวันนี้ลากันไปด้วยสปอตภาพนี้นะคะขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ